เบรกสุดท้ายของเสรีดราม่าแล้วครับอ่ะเป็นเรื่องคลิปของสาวรายหนึ่งอาจารย์กำลังนั่งรถทัวร์เพื่อกลับต่างจังหวัดแล้วก็มาสังเกตว่าผู้ชายในคลิปเนี่ยกำลังจ้องมองเธอแบบสำรวจมองตลอดตัวจนตัวเองแกล้งไม่สบตาคืออารมณ์เหมือนแบบผู้ชายคนนี้พยายามจะแบบเนี่ยเนี่ยอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูเขาก็เนี่ยถ้าเรานั่งรถทัวร์ไปอาจารย์แล้วเราเป็นผู้หญิงอ่ะเนี่ยดูสิเป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ยรู้ว่าถ่ายด้วยดูมองดิอาจารย์
ไม่รู้
เราก็ต้องกลัว
ไม่รู้จะเอาอะไรเนาะ
คือเขาบอกน้องผู้หญิงคนนี้บอกว่าจริงๆเนี่ยเริ่มจากผู้ชายคนนี้เขาเอนเบาะมาจนชิดน้องมากคือเบาะรถทัวร์ก็เอนได้ก็รู้สึกอึดอัดพอเอนมาเนี่ยแล้วเราเป็นผู้หญิงไปคนเดียวอาจารย์น้องนั่งรถจากอ่างทองเพื่อไปพะเยาไปเรียนหนังสือแล้วบอกบนรถมีผู้ชายประมาณสิบกว่าเออมีผู้โดยสารสิบกว่าคนเองแล้วผู้ชายคนนี้ขึ้นมาช่วงพิษณุโลก เนี่ยแล้วก็ ก็ได้ถ่ายภาพไว้
โอ้ยตายแล้วถ้าเป็นพี่ไม่ต้องเป็นผู้หญิงอะ ใครมาจ้องพี่งี้พี่กลัวนะเนี่ย
เนาะคือเราเป็นเพื่อนมึงจะเอาอะไรอ่ะอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าเอางี้อาจารย์แนะนำหน่อยว่า มันก็มีคนอยู่สิบคนบนรถทัวร์นี่แหละแล้วมันเกิดอย่างเงี้ยทำอย่างไรดีอาจารย์
พอมีที่ว่างใกล้กับใครไหม
เนาะ
ลุกไปนั่งใกล้กับคนคนนั้นใช่
ย้าย แล้วบอกเขาว่า
ขอนั่งด้วยคน
เนาะ จริงเพราะว่าจริงๆน้องก็บอกว่าแบบวันนั้นก็ไม่ได้แต่งตัวโป๊เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวมีสติสุดๆระหว่างที่แอบถ่ายเนี่ยก็โทรหาที่บ้านทำไม
อาจจะไม่ใช่เป็นการจ้องทางเพศอาจจะเป็นเรื่องของการอยากจะทำร้าย
เอออะไรก็ไม่รู้ไปเลยอ่ะ
หรือว่าอาจจะอยากจะขโมยของหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเรานั่งอยู่คนเดียวและติดกับเขาแบบนี้
ครับ
แล้วถ้าที่นั่งมันว่าง
ครับ
ไปเถอะค่ะไปหาที่นั่งที่ใกล้กับคนอื่น
เนาะ อย่างอย่างไรก็ตาม
ถ้าเกิดมีถ้ามีผู้หญิงอยู่ด้วยก็ไปนั่งกับผู้หญิง
เนาะมีเพื่อนดีกว่า
ใช่
อย่างไรก็ตามพี่ผู้ชายคนนี้ถ้าเห็นอยู่นะครับส่งข้อความมาบอกเราหน่อยก็ได้ว่าเขาจริงๆตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรเออว่าจ้องทำไมเขาอาจจะเห็นอะไรหายหรือเปล่า
มาจ้องทำไม
อ่ะผ่านไปอีกหนึ่งเรื่องสาวๆที่ขึ้นรถก็อย่างที่อาจารย์บอกนะ อาจารย์จำได้ไหมเราเคยพูดว่าเออเราไปชมขอนไม้ที่อยู่บนสายไฟ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าที่มีการโยนกันไปโยนกันมา
อ่าอ่า
ทีมงานเสรีดราม่าของเราคุณผู้ชมตามเรื่องนี้
เออ
นี่ มันอยู่บนเนี่ยตัดแล้วก็ห้อยอยู่นี่จนกลัวว่าจะมีอุบัติเหตุต้องบอกนะครับว่าทีมงานปรบมือให้ทีมงานนะเขาตามเรื่องจนมีการตัดออกไปแล้วค่ะอาจารย์
อือฮึอือ แล้วตกลงเป็นของใคร
เขาบอกว่าตามบริษัทเอ่อมันเป็น สายไฟมันเป็นสายเคเบิลของ True ก็ต้องตาม True ซึ่งตอนนั้นอย่างที่เราคุยกันว่าการไฟฟ้าก็ไม่กล้ากทมก็ไม่เกี่ยวแต่ก็อยู่บนสายนี่แหละก็ไปเจอว่ามันพันอยู่บนสายของ True True ก็มาตัดไปก็คุณผู้ชมที่เอาเรื่องนี้มาให้ชมก็เพราะว่าอะไรเวลาคุณเห็นอะไรแบบนี้ส่งเข้ามาก็ได้
ใช่
เราช่วยกันตามได้
ไม่ต้องดราม่าแจ้งเหอะ
ใช่ จริง
ไม่ต้องไปด่าไม่ต้องไปว่า ก็เจออย่างนี้เพราะฉะนั้นก็ช่วยหาคนรับผิดชอบมาจัดการหน่อยได้ไหมจบ
งี้ เนี่ยพอเราไปตามเขาตอนแรกก็เห็นใจเขาแหละกทมเขาดูอย่างอื่นอยู่เอ่อจุฬาเขาก็ทำอย่างอื่นอยู่ทรูเขาทำอย่างอื่นอยู่เขาอาจจะลอดหูลอดตากันไป
โอ้โหพื้นที่ในการดูแลมันกว้างขวางและประเด็นมันก็เยอะ
ใช่ แต่พอเราทักไปเนี่ย
แจ้งเถอะเห็นไหมพอแจ้งเข้ามาไหมล่ะ
ก็ดีเลยนี่คือเรื่องดีๆ
เออเห็นไหมล่ะ ก็มีอะไรก็แจ้งกันเถอะ
ที่เอามาฝากกันอ้าววันนี้เวลาหมดอันสืบเนื่องมาจากเทคโนเทคนิคเวลาหมดแล้วอาจารย์ให้อาจารย์ฝากอะไรเล็กน้อยกับคุณผู้ชมดีกว่าก่อนจากกันครับ
นะคะ ก็เรื่องเดียวเลยค่ะ หยุดดราม่าเพื่อความสะใจ
อ่า
อะไรไม่รู้จริงไม่ต้องเอาไปพูดจาด่าใครเขาหรือถ้าหากว่าเราไม่ชอบอะไรใครพิจารณาซะก่อนว่าสิ่งที่เราไม่ชอบนั้นเนี่ย มันมาจากอคติส่วนตัวหรือจริงๆเพราะเขากำลังทำสิ่งที่มันเป็นโทษกับสังคมถ้าเขาทำสิ่งที่เป็นโทษกับสังคมโอเคต่อว่ากันได้แต่เป็นอคติส่วนตัวเก็บไว้ในใจดีไหมคะ
เนาะเอาวันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆนะครับก่อนจากกันนะครับขอบคุณดอกไม้สวยๆจากเมลโรสครับเชนเดเรียจากโฮมโปรวันนี้อาจารย์เสรีและก๊อฟลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ